สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายการใช้งานรถเบื้องต้นนะครับกับเจ้า Vespa PRIMAVERA นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ ตัวรถนะครับจะให้กุญแจมาทั้งหมดสองดอกนะครับผมจะเป็นกุญแจแบบชิปนะครับกุญแจ Immobilizer นะครับผมไว้ใช้งานนะครับต่อมานะครับจะเป็นสวิตช์การใช้งานนะครับผมตัวรถนะครับผมจะมีสวิตช์สตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งด้านบนมาก็จะเป็นสวิตช์โหมดนะครับผมตัวรถนะครับจะเปลี่ยนโหมด จะเป็นแบบฟังก์ชันนะครับผมก็จะมีเป็น ระยะทางรวมหรือว่า trip A trip B นะครับก็จะใช้สวิตช์นี้ในการเปลี่ยนนะครับหรือว่าตั้งเวลาก็เช่นกันนะครับ ถัดมาทางด้านซ้ายนะครับผม ฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีแตรนะครับผมแล้วก็สวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมรวมไปถึงสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับเปลี่ยนไฟสูงไฟต่ำหรือไฟพาร์ทนะครับการตบไฟสูงนะครับผม ดันแบบสไลด์ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นแบบหน้าจอนะครับผมหน้าจอตัวรถ หน้าจอนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่จะให้สังเกตนะครับผมก็จะเป็นไฟกระพริบสีแดงตัวนี้จะเป็นไฟ immobilizer นะครับผมจะเป็นไฟสถานะการขโมยนะครับ ในส่วนของไฟจะติดอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับผมหลังจากที่ดับสวิตช์กุญแจไปแล้ว ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้งานรถเลยนะครับผมภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยไฟตัวนี้จะดับลงนะครับ เพื่อป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผม เมื่อเราเปิดสวิตช์การใช้งานนะครับบิดกุญแจมา เซ็นเซอร์อย่างแรกเลยนะครับที่จะให้สังเกตนะครับผมจะเป็นเซ็นเซอร์รูปไฟสีแดงนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ engine หรือไฟเครื่องยนต์สถานะแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับผม ตัวนี้จะดับก็ต่อเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับต่อมาจะเป็นไฟ เอ บี เอส ตัวนี้จะดับก็ต่อเมื่อเคลื่อนไปข้างหน้าประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรนะครับผม เซ็นเซอร์ต่อมาจะเป็นเซ็นเซอร์น้ำมันนะครับผมตัวนี้จะติดก็ต่อเมื่อน้ำมันเชื้อเพลิงน้อยกว่าในถังนะครับผมประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ในส่วนของตัว ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะอยู่ที่จอ แอล ซี ดี ตรงนี้นะครับผม ถัดมาด้านล่างตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นระยะทางรวมนะครับในการใช้งาน เปลี่ยนโหมดกดปุ่มที่โหมดได้เลยนะครับผม สลับมาเป็น trip A หรือว่า trip B นะครับสอง สองฟังก์ชันนี้นะครับสามารถรีเซ็ตได้นะครับโดยการกดปุ่มโหมดค้างไว้ นาฬิกานะครับจะอยู่บรรทัดล่างสุดนะครับ ถัดมาช่องหน้าจอด้านบนนะครับผม จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับจะเป็นแบบอนาล็อกหรือเป็นแบบเข็มนั่นเองนะครับ จะมีทั้งหมดสองชั้นนะครับผม ชั้นแรกนะครับผมไฟสีฟ้านะครับจะเป็นจับแบบไมล์ต่อชั่วโมงนะครับผมส่วนเข็มด้านนอกนะครับจะจับแบบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับการเปิดเก๊ะรถนะครับผมให้เราบิดกุญแจไปทางขวาหนึ่ง step นะครับอ่ แล้วทำการกดลงไปที่เบ้าเลยนะครับผม เกจหน้ารถก็จะทำการเปิดออกนะครับหรือว่าลิ้นชักนั่นเอง ในส่วนของตัวลิ้นชักนะครับก็จะมีช่องนะครับใส่ วางโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าวางในเรื่องของตัวเอกสารได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี นะครับผม ช่อง ยู เอส บี เนี่ยก็จะเป็นตัวจ่ายไฟเหมือน power bank นะครับผม สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กได้นะครับรวมไปถึง เปิดเบาะฉุกเฉินนะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะมีตัวเปิดเบาะฉุกเฉินให้เลยนะครับอยู่ที่เก๊ะหน้าสามารถดึงที่สลักได้เลยนะครับ อ่าตัวเบาะก็จะทำการเปิดออก นะครับอ่า หรือในส่วนของการเปิดเบาะนะครับจะมีอย่างนึงก็คือเปิดเบาะแบบปกตินะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะครับผม ให้ทำการกดที่สวิตช์นะครับเปิดเบาะ ตัวเบาะก็จะเปิดเช่นกันนะครับ ในส่วนของใต้เบาะก็จะมี U-box นะครับใส่เอกสารวางสัมภาระใส่สัมภาระต่างๆรวมไปถึงหมวกกันน็อกนะครับผมแล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับช่องใส่น้ำมันช่องเติมน้ำมันนะครับผม น้ำมันนะครับผมจะจุได้สูงสุดอยู่ที่เจ็ดลิตรนะครับผม รถจะเติมเป็นเก้าสิบห้านะครับเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะครับ ส่วนใต้เบาะรถก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการเติมลมยางนะครับผมลมยางรถนะครับน่าจะเติมยี่สิบหกนะครับหลังเติมสามสิบเติมเป็น พี เอส ไอ หรือว่าเป็นปอนด์นั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีคนซ้อนท้ายนะครับหรือว่ามีสัมภาระเพิ่มเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนลมยางหลังจากสามสิบเป็นสามสิบสามนะครับผม ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วแต่ความหนักของสัมภาระนะครับแล้วก็ในส่วนของการเข้าเช็คระยะนะครับ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกก่อนหรือหนึ่งเดือนนะครับผมแล้วก็ทุกๆ ห้าพัน กิโลเมตรในระยะต่อไปนะครับหรือทุกๆหกเดือนนั่นเองนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับจะมีรับประกันคุณภาพทั้งหมดสามปีนะครับหรือ สามหมื่น กิโลนะครับอยู่ที่ว่าระยะไหนจะถึงก่อนนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ถ้าลูกค้ามีข้อมูลสงสัยตรงไหนนะครับผมก็ ติดต่อสอบถามกลับมาได้ทางเพจนะครับหรือติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะ ที่ขึ้นตามนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ